สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็ พอดีช่วงนี้คือเอติดดูซีรีส์เกาหลีอยู่นะคะ ก็ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คือเอเป็นคนชอบอ่านการ์ตูน เป็นคนชอบอ่านการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ การ์ตูนญี่ปุ่น การ์ตูนตาโต การ์ตูนแบบที่เด็กผู้หญิงชอบอ่านอ่ะ ทีเนี้ยคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปไง ก็คือว่ารุ่นเอ๋เนี่ย ก็จะ ชอบไปตามพวกร้านเช่าหนังสือการ์ตูน ซึ่งร้านเช่าหนังสือการ์ตูนนะ ร้านเช่าหนังสือการ์ตูนหรือร้านเช่านิยายอ่ะ คือในสมัยก่อนอ่ะมันจะมีเยอะมาก เยอะเยอะเยอะมากจริงๆเลย เอาแค่แถวบ้าน เอาเฉพาะแค่ตรงแถวบ้านนะ พวกร้านเช่าการ์ตูนเนี่ย มันก็มี2ที่ แล้วก็ตรงแถวที่ทำงานก็มี ตรงแถวที่ทำงานตรงคลองสานเมื่อก่อนนะ ตรงปากทางอ่ะมันจะเป็นร้านเช่าการ์ตูน ร้านมันจะมีนิยาย มีการ์ตูน แล้วก็มีพวกนิตยสารดารา นิตยสารแบบทันสมัยอ่ะให้ยืม แต่ว่าความที่ว่ายุคสมัยอ่ะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปไง ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบความก้าวหน้าทางด้านแอปพลิเคชัน แอป ไลน์ตูน คอสมิกตูน และแอปที่ว่าดูการ์ตูนฟรีอ่ะในเน็ตอ่ะเยอะมาก รวมไปถึงเว็บไซต์ เว็บโดจิน เว็บการ์ตูน การ์ตูนผู้ใหญ่ เว็บการ์ตูนเด็กอะไรแบบนี้มีหมด พวกแอปการ์ตูนอะไรพวกนี้มันมี แล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับว่า คือเราก็ต้องปรับไง แต่ก็ยังไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ คือเอยังโดยส่วนตัวเอ โดยส่วนตัวเอเองเลยนะ โดยส่วนตัวเอเองเลยอะ่ะ คือเอมีความรู้สึกว่าเอชอบพวก เราชอบแผงหนังสือ แผงขายการ์ตูน แผงขายหนังสือนิตยสาร ร้านเช่าการ์ตูนมากกว่า แต่เมื่อเวลาเปลี่ยน เมื่อเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไง เมื่อเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยน แผงหนังสือหายไป นิตยสารที่ว่าเราชอบ ก็หาไม่เจอ เข้าไปในเซเว่นมันก็ไม่มีขายแล้วนะ นิตยสารคู่สร้างคู่สมเขาก็เลิกปิดไปละ คู่สร้างคู่สมนี่เออ่านตั้งแต่ตอนมันขายเล่มละ20จนมันเพิ่มขึ้นมาเป็น30เราก็ยังตามอ่านอยู่ แต่ทีเนี้ยหลังๆอะมันก็ปิดแผงไป เพราะอะไรแผง เมื่อแผงหนังสือมันมีการปิดตัวลงอ่ะ พวกนิตยสารชีวิตจริงอ่ะ นิตยสารคู่สร้างคู่สมอ่ะเอชอบนะ บางทีเราอ่านแล้วเราก็รู้สึก เรามีความสุข เราเครียดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตามแผงหนังสือสมัยก่อนแผงหนังสือมันเยอะไง มันก็จะมีพวกนิตยสาร โอสบัดช่อ นวลนาง 191 นิตยสารพวกแบบหนังสือพิมพ์ นิตยสารดารา นิตยสารวัยรุ่นอะไรแบบนี้ มันก็มีเยอะแยะไปหมดเลย มันก็คือเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะไรมันก็เปลี่ยน มันไม่ใช่แค่แผง มันไม่ใช่แค่แผงหนังสืออย่างเดียว แผงขายอะไรนะ เพลงร้าน เพลง หนังเพลงแผงขายเทปผีซีดีเถื่อน แผงขายหนังหนังถูกกฎหมาย ร้านขายหนังถูกกฎหมายร้านขายเพลงถูกกฎหมายแล้วก็พวกที่ว่าขายเป็นซุ้มอ่ะพวกตามคลองหลอดตามอะไรแบบเนี้ยสมัยก่อนก็จะมีพวกซุ้มขายเทปผีซีดีเถื่อนซีดีเถื่อนอะไรแบบเนี้ยเมื่อก่อนก็เยอะมากเลยมันก็จะมีในห้างเนี่ยจริงๆอ่ะพวกตามร้านแมงป่องอ่ะมันก็จะมีบางช่วงนะที่มันลดราคาเนี่ยคือเอ๋จะซื้อเก็บไว้เยอะนะเพราะว่าช่วงก่อนที่จะถึงยุคคือระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเข้ามาทำให้ระบบการค้าระบบการตลาดระบบทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยแผงหนังสือหายร้านเช่าการ์ตูนหายร้านหนังหายแล้วก่อนที่ร้านพวกร้านเช่าแผ่นหนังมันจะหายตัวไปเนี่ยมันจะขึ้นป้ายเลยนะ ให้เช่าไม่ต้องคืน ให้เช่าหนังแผ่นไม่ต้องคืนเอก็เข้าไปเอ้า เรื่องนี้30 บาทมันก็คือมันขายอะแหละเป็นหนังเก่าหมดเลยมันบอกเลยเนี่ยอันเนี้ย20อันนี้30พอเราจ่ายเงินมาเสร็จมันบอกเอาแผ่นไปเลยเอาแผ่นไปเลย ไม่ต้องคืนเพราะว่าอะไรเพราะว่าระบบ YouTube แอปดูหนังแอปโอ้เยอะแยะไปหมดเลย Netflix iFlix Viu VTV Monofilm เยอะแยะไปหมด คือระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการทำธุรกิจ อะไรที่ว่ามันเป็นคลื่นลูกเก่าอะ อะไรก็ตามที่มันเป็นคลื่นลูกเก่าอ่ะ มันก็ต้องหายสาบสูญไประบบเมื่อก่อนอ่ะการค้าออนไลน์อ่ะคู่แข่งอ่ะน้อยเพราะเอ๋เคยขายของออนไลน์มาก่อนเอ๋เคยขายเครื่องสำอางขายของขลังออนไลน์ขายครีมขายอะไรแบบเนี้ยคือคู่แข่งเมื่อก่อนอ่ะมันยังไม่เยอะเราก็ยังพอขายได้แต่ระบบตลาดมันมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของร้านขายส่งเครื่องสำอางเจ๊งอ่ะพอเขาปิดร้านไปเราก็ไม่สะดวกเราอ่ะพอเจ้าของร้านขายเครื่องสำอางอ่ะที่ว่าเราสนิทด้วยอ่ะเขาปิดกิจการลงทีเนี้ยเราก็ไม่รู้จะไปเอาของที่ไหนทีเนี้ยพอเราจะดิ้นไปเอาของที่โรงงานหรือไปเอาของที่บริษัทของเนี้ยมันก็ไม่คุ้มเพราะว่ามันขายยากแล้วยิ่งตอนหลังๆอ่ะมันมีการแข่งขันมันมีการปรับตลาดกันมากมายใน Lazada ใน Shopee ในแอปอื่นเนี่ยมันก็มีการ แข่งราคากันน่ะ ราคาเนี่ยตัดกันไปก็คือว่าเหมือนสินค้าตัวเนี้ย ขายดีอะสินค้าตัวเนี้ยชาลดน้ำหนักตัวเนี้ยขายดีมากร้านนี้หลาย125อีกร้านหนึ่ง120อีกร้านหนึ่ง122อีกร้านหนึ่ง124อีกร้านหนึ่ง130ก็คือมันมีการขายแข่งตัดราคากันเนี่ยคือเยอะแยะไปหมดอะคือเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็ต้องเปลี่ยน คือเวลาเปลี่ยนทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไงเศรษฐกิจเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนหมดเดี๋ยวนี้ตามห้างตามร้านค้าเนี่ยร้านค้าก็หายไปเยอะนะตามห้างเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะเขาจะแบ่งล็อกให้คนเช่าตรงห้างนะด้านนอกห้างเนี่ยเขาจะทำเป็นล็อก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 ให้คนเช่า หลายห้างอ่ะคือเอาเป็นว่าหลายห้างเมื่อก่อนห้างเนี้ยชั้นใต้ดินนะ เต็มเลยนะขายเสื้อขายเสื้อขายเสื้อขายเครื่องสำอางขายของจุกจิกตอนนี้เหลืออยู่2ล็อก3ล็อกเพราะอะไรเพราะว่าระบบอินเทอร์เน็ตระบบร้านค้าออนไลน์ระบบร้านค้าออนไลน์ระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาเปลี่ยน เอ๋ก็มีเพื่อนเป็นช่างเย็บเสื้อนะเปิดร้านทำเสื้อเนี่ยเมื่อก่อนเคยได้เงินเดือนนึงเยอะนะแต่เดี๋ยวนี้แทบไม่ได้เพราะอะไร เสื้อผ้ามันถูกเสื้อผ้าจากเขมรจากเวียดนามตีไข่แตกแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยนะแล้วใน Shopee ใน Lazada มันก็มีเสื้อผ้าขายเสื้อในกางเกงในถูกๆเยอะแยะเลยเสื้อผ้าตัวหนึ่ง70 บาทนะเสื้อแฟชั่นสวยๆตัวละ70-80ก็มีเสื้อผ้าจากเขมรสวยๆเยอะแยะเครื่องสำอางราคาถูก จากจีนนะคะไพ่ดูดวงก็มีของอะไรเยอะแยะเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องสำอางอาหารเสริมราคาถูกๆอาหารเสริมเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเป่าผมเครื่องไดร์ผมอะไรแบบนี้ก็มีขายในเน็ตซึ่งราคามันถูก มาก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 ก็คือมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นน่ะคือเราอยู่ในยุคที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็ตายเราตัวของเราอยู่ในยุคของการเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่ปรับตัวให้ทันสมัยเราก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้เพราะทุกอย่างอ่ะ มันต้องเปลี่ยนหมด ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะเอ๋คงไปหาเช่าซีรีส์คือสมัยก่อนนะถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะเอ๋คง ไปตามร้านในเนี่ยร้านเช่าวิดีโอร้านเช่าวิดีโอร้านเช่าหนังสือการ์ตูนสมัยเราวัยรุ่นนะเอ๋จะชอบไปอยู่ตามร้านเช่าการ์ตูนไปร้านเช่าการ์ตูนไปร้านเช่าวิดีโอไปห้องสมุดประชาชนห้องสมุดประชาชนมันจะมีนิตยสารให้ยืมฟรีมีหนังสือดีๆอุ้ยเอ๋เป็นคนอ่านหนังสือเก่งนะเอ๋ชอบนะไปยืมนิยายมาอ่านจากห้องสมุดประชาชนไปยืม เป็นพวกหนังสือพวกอาหารและสุขภาพแล้วก็ตามชั้นบนเลยอ่ะมันจะมีหนังสือหลายหมวดมันจะมีอยู่หมวดหนึ่งอ่ะที่เอ๋ชอบไปขลุกอยู่ตรงนั้นอ่ะนั่นก็คือหมวดโหราศาสตร์หมวดดูดวงมันก็จะมีหนังสือสอนอะไรสอนดูลายมือหนังสือสอนดูโหราศาสตร์หนังสือสอนดูฮวงจุ้ยเอ๋คิดว่าการที่เอ๋เป็นคนที่แบบเรียนรู้การดูดวงอะไรได้ไวมันอาจจะเป็นเพราะว่าคือตัวของเอ๋เองอ่ะเป็นคนชอบอ่านตรงนี้คือตัวเราอ่ะมีความสุข ได้อ่านแล้วเราก็เป็นคนชอบท่องเที่ยวชอบอะไรแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอายุมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยสุขภาพร่างกายของเราก็ไม่ได้แข็งแรงแบบตอนวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ยก็คือในการที่ว่าจะให้ไปเดินไปนู่นมากๆการที่ว่าจะต้องไป ตลอนเที่ยวไปเดินเที่ยวไปนู่นมานี่มากๆมันก็มีแต่จะทำให้สุขภาพเราแย่เพราะว่าคือเราไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแล้วไงสภาพร่างกายเรามันไม่ได้แข็งแรงแบบสมัยก่อนคือการเดินมากๆก็พอเดินมากๆมากๆๆก็เจ็บขาปวดเข่าอะไรแบบเนี้ยแต่สมัยก่อนไม่เป็นอะไรไงสมัยก่อนก็คือไปไหนไปกันนะสมัยก่อนก็คือ ไม่ค่อยมีเงินนะแต่เที่ยวเก่ง <laughs> ไม่ค่อยมีเงินแต่เที่ยวเก่งถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกดินน่ะกูไม่เข้าบ้านอะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไงคือเดี๋ยวนี้คือสภาพร่างกายเรามันไม่ได้แข็งแรงแบบเมื่อก่อนเนี่ยก็เลยทำให้แบบ จะเที่ยวอะไรแบบนี้มันก็ยาก คือคลิปนี้เอกก็คือจะมาพูดนะคะว่าคือคนเรามันก็ต้องปรับตัวโควิดมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไหมโควิดในความรู้สึกของเอ๋นะโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่เอ๋ไม่รู้ว่ามันมาจากประเทศไหนเอ๋ไม่แน่ใจว่าประเทศไหนเป็นคนสร้างโควิดแต่โควิดเป็นเชื้อโรคที่มีการพัฒนาตัดต่อยีนทางพันธุกรรมให้มีความน่ากลัวและอันตรายมากขึ้นและเมื่อเชื้อนี้แพร่กระจายไปสู่ชาวโลกมันก็จะมีการวิวัฒนาการขยายสายพันธุ์มากขึ้นเหมือนเชื้อเอดส์เหมือนเชื้อหวัดเชื้อหวัดตอนแรกมันก็มีอยู่สายพันธุ์เดียวเนี่ยแหละแต่พอเวลาผ่านไปเป็นพันเป็นล้านปีมันก็จะขยายสายพันธุ์ออกมาเป็น200กว่าสายพันธุ์เชื้อเอดส์ตอนแรกก็มีอยู่1สายพันธุ์2สายพันธุ์มันก็จะมีการแตกนะเป็น เชื้อไวรัสเอดส์สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B สายพันธุ์ C แม้แต่โรคไข้เลือดออกมันก็จะมีการแตกสายพันธุ์ไข้เลือดออกเดงกีอ่ะที่ว่าตายทำให้ปอทฤษฎีตายอ่ะที่ว่าเดงกีเนี่ยมันก็เป็นเชื้อที่น่ากลัวนะกว่ามันจะมีการคิดค้นไวรัสที่สามารถ กว่าที่มันจะมีการคิดค้นวัคซีนที่จะมาฆ่าไวรัสเนี่ยมันก็ยากเชื้อไวรัสที่ออกมาจากมนุษย์เนี่ยหรือมนุษย์เป็นคนสังเคราะห์ขึ้นมนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยมันก็มีโอกาสนะมันก็มีโอกาสที่ว่ามันจะมีการพัฒนาสายพันธุ์ของมันต่อเนื่องออกไปอีกอะเป็นไปได้เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีความรู้ความสามารถมีความสามารถมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมีความสามารถตรงนี้มากสามารถทำในสิ่งที่ สามารถทำในสิ่งที่แบบเหมือนพระเจ้าทำอะสามารถทำอะไรที่มันเหนือมนุษย์ได้ก็คือว่าความรู้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญและเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตแต่ถึงความรู้จะเป็นสิ่งที่สำคัญ ความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญหรืออะไรอะไรก็ตามเนี้ยแต่เอกก็ยังเชื่อนะคะว่าคุณงามความดีเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ปกป้องเราคุณงามความดีเนี่ยแหละมันจะเป็นสิ่งที่ปกป้องเราให้แคล้วคลาดจากอันตรายแคล้วคลาดจากคนไม่ดีหรือแคล้วคลาดจาก คนที่คิดร้ายเราได้ เอ๋เชื่อว่าคุณงามความดีเนี่ยแหละจะปกป้องคุ้มครองเราได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ